ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทำให้ฝนกลับรังกาย เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยความรักลงเลย ไม่มีรักจริงจากใจ จากผู้ใด แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและบานเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธออยู่ ยามเมื่อฝนเทลงมา แม้ว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองพร้อมเข้าไป นิรันดรหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายจงยื่นมือให้ฟ้ากันเถิดฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิวาห์ หากวันใดเจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายจงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือนวิวาห์ รักที่เคยได้พบเพลิดเพลิน ในวันนี้เป็นดังเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพาใจฉันออกมา แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและบานเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธอ ยามเมื่อฝนเทลงมาเงาฟ้านั้นอวยพรให้ความรักเราทั้งสองผ่านพ้นไปนิรันดรหากเท่าไร หากเท่าไรจงยื่นมือให้ฟ้าทันทายฝันที่เธอลงพัดมาเราดังงานวิวาห์ หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกๆวันก็เป็นเหมือนวิวาห์
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมวิธีการเกลาในเพลงนี้นะครับ ผมจะเรียกว่าการเกลาแบบ Piano นะครับ เพราะว่าจะมีเสียงที่คล้ายกับ Piano นะครับ คล้ายยังไงนะครับ ก็คือวิธีการเล่นในหนึ่งคอร์ดจะเล่นเบสสามพร้อมเบสสามพร้อม วิธีการเล่นในหนึ่งคอร์ดจะเล่นเบสสามพร้อมเบสสามพร้อม พร้อมคืออะไรนะครับ พร้อมก็คือเราจะดีดที่สาย หนึ่ง และสาย สอง พร้อมกัน พร้อมก็คือเราจะดีดที่สาย หนึ่ง และสาย สอง พร้อมกัน แค่นี้นะครับผมอ่าทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับอ่าที่คอร์ดแรกครับคอร์ด G ครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสาย หก ก็จะเล่น หก สาม พร้อม หก สาม พร้อม อ่าคอร์ดต่อไปครับคอร์ด C ครับ ที่คอร์ด C เบสเป็นสาย ห้า ก็จะเล่น ห้า สาม พร้อม ห้า สา มพร้อม คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ A minor เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สาม พร้อม ห้า สาม พร้อม คอร์ดต่อไปครับ คอร์ด D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ที่คอร์ด E minor เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม พร้อม หก สาม พร้อม แค่นี้นะครับผมก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ ไม่ยากครับ One, two, three, four. หก สาม พร้อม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  ห้า สาม พร้อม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  หก สาม พร้อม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  ห้า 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 สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม ห้า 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 สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม สี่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  สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม ห้า สาม พร้อม ห้า สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม สี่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  สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม ห้า สาม พร้อม ห้า สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม สี่ สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม ห้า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  สาม พร้อม หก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  สาม พร้อม ห้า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  สาม พร้อม หก สาม พร้อม หก สาม พร้ อมหกสามพร้อมหกสามพร้อมห้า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 สามพร้อมหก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 สามพร้อมห้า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 สามพร้อมสี่สามพร้อมสี่สามพร้อมหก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 สามพร้อมสี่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 สามพร้อมหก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 สามพร้อมห้าสามพร้อมห้าสามพร้อมสี่สามพร้อมสี่สามพร้อมหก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 สามพร้อมสี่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 สามพร้อมหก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 สามพร้อมห้าสามพร้อมห้าสามพร้อมสี่สามพร้อมสี่สามพร้อมหกสามพร้อมหกสามพร้อมลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม